สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผม จะมา เล่นเกม Free Fire กันนะครับ รหัสโหดผมนะครับโดนแบนนะครับ โดนแบนนะ เดี๋ยว ทั่วไปกันนะครับท่านผู้ชม ไปตอนที่เข้าเลยนะครับท่านผู้ชม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แล้วตอนนี้ครับ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดลงที่ลงสีครับ
What a view! I wish I could.
ลงแล้วก็เจอทาง เจอคนขับเก็ตแน่
Kill.
แฟนไปแล้ว ไม่ถ่ายอัดตัวนะครับเราไม่ใช่
Triple kill.
เล่นโหดนะครับทุกคน ไม่เหมือนไอช่องโมจิอดข้าวเพื่อเกมครับ ก็ ฝากไปติดตามด้วยนะครับช่องโมจิอดข้าวเพื่อเกม เพราะช่องนั้นนะครับทำคลิปดีมากๆเลยนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมพูดแบบนี้ครับ มันเป็นช่องที่ปัญญาอ่อน ที่ผมเคยเห็นมา ผมเล่นบาสดีกว่าทุกคน หรือว่าเล่นอะไรนี้ดีวะ เดี๋ยวมันใครแล้วทุกคน โดดขึ้นมาดิ ของเยอะจัดเลยอะทุกคน เมื่อกี้ผม
Unstoppable.
แค่เหลือแค่นิดเดียวอะ เกือบตาย ดีนะผมโหด ถ้าผมเล่นกลางผมตายแล้ว มองที่เรา อีกนิดเดียว นี่มาจาก
Hey.
มันทำไมกระสุนหัวโดน ก่อนมองที่น้ำ ก่อนมองที่น้ำ
Free. Free.
ที่หลังจะตายละเมื่อกี้ผมฆ่าได้กี่คิวนะ10 คิวเหรอ เอ้ย อันนี้ขนาดเล่นกับคนนะเนี่ย ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย